ระบบรวนชวนดราม่า แม่หมูเผยเหตุอันฟอลใบเฟิร์นและลูกชาย กลิ่นดราม่าฟุ้งกระจายเต็มไปเลยทีเดียวสำหรับหมูพิมพกาที่ได้กด unfollow ไอ จี ใบเฟิร์นพิมชนก แฟนสาวของนายณภัทร แถมยังพบว่า unfollow ไอ จี ลูกชายตัวเองอีกด้วยทำเอาสายเม้นดาราต่อมเผือกสั่นกันเป็นแถว ชาวเน็ตบางส่วนมองว่าอาจแค่มือลั่น เพราะที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างแม่หมูกับนางเอกคนเก่งก็ราบรื่นดีตลอดมา ตั้งแต่ยังไม่เริ่มคบหากับลูกชาย ล่าสุดหมูพิมพกาได้เผยสาเหตุที่แท้จริงในประเด็นดังกล่าวแล้ว โดยบอกว่าไม่รู้เรื่อง คาดมีปัญหาที่ระบบ ไม่ได้อันฟอลอย่างแน่นอน บางที ไอ จี มันไปกดอะไรก็ไม่รู้ ส่วนประเด็นรูปที่หายไปต้องไปดูก่อน เพราะบางทีลง ไอ จี ก็ไปโพสต์ที่ เฟซบุ๊ก คือจะเห็นว่าบางทีลงอะไรไม่รู้ติดติดกัน สองสาม ครั้ง กำลังงงกับระบบมากๆ ท้ายที่สุดคุณหมูพิมพกาบอกว่าคนเป็นแม่ทำได้แค่อยู่เฉยๆ ทำอะไรไม่ได้หรอก ส่วนตัวไม่มีปัญหา แม่ก็ทำหน้าที่ได้แค่มองอยู่เฉยๆ นิ่งๆ ไม่สามารถพูดอะไรได้ หลังถูกถามกรณีมีปัญหากับแฟนลูกชายหรือเปล่า